ยินดีต้อนรับคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน สู่โรงเรียนคำตากล้าราชประชาสงเคราะห์ โรงเรียนของเราได้มีการดำเนินงานป้องกันการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนน ในกลุ่มเด็กและเยาวชนอายุ สิบถึงสิบเก้า ปี ทักษะคิดการเอาชีวิตรอดภัยบนท้องถนน Thailand Safe Youth โรงเรียนของเรามีการขับเคลื่อนตั้งแต่ระดับผู้บริหารโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ครูผู้ปกครอง เพื่อช่วยกันปกป้องชีวิตและอุบัติเหตุจากการขับขี่รถจักรยานยนต์ วิธีการดำเนินการของโรงเรียนของเราคือ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ มีการฝึกอบรมจากเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ และมีการฝึกอบรมครูแกนนำเพื่อลงสู่แนวปฏิบัติกับทั้งครูทั้งโรงเรียน มีการประชาสัมพันธ์เชิญชวน โดยนักเรียนสู่นักเรียน ครูสู่นักเรียน ผู้ปกครองสู่นักเรียน มีการส่งเสริมให้นักเรียนสวมหมวกนิรภัย ในรูปแบบที่สร้างสรรค์และไม่บังคับ มีการประชุมผู้ปกครองชี้แจงทำความเข้าใจเกี่ยวกับอุบัติเหตุบนท้องถนน และขอความร่วมมือจากผู้ปกครองให้ช่วยเหลือดูแลอีกทางหนึ่ง
ค่ะ ดิฉันใส่หมวกกันน็อกตลอดในการทุกการขับขี่ค่ะ เพราะดิฉันต้องการ save ชีวิตตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยอยู่บนท้องถนน ดิฉันก็ได้รับการอบรมจากคุณครูแกนนำนะคะ ในในการใส่หมวกกันน็อกเนาะทีนี้ทุกครั้งที่ฉันสอนนักเรียนหรืออาคาบกิจกรรมโฮมรูมกับที่ปรึกษา ดิฉันจะตักเตือนนักเรียนตลอดว่า ในการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์จะต้องใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งนะคะ เพื่อ save ตัวเองแล้วก็ save สมองส่วนที่มันกระทบกระเทือนไปมันก็จะอันตรายนะคะ และไม่ใช่แค่การใส่หมวกกันน็อกนะคะ ดิฉันจะย้ำเตือนทุกครั้งว่า ก่อนจะข้ามเลนไปจะต้องแลซ้ายแลขวา มองรถจากทุกทิศทางนะคะ เพื่อที่จะมั่นใจว่าเราออกรถอย่างปลอดภัยค่ะ
ผมใส่หมวกกันน็อกไปโรงเรียนทุกวัน ครูโรชี่บอกว่าถ้าเกิดว่าใครใส่หมวกกันน็อกมาโรงเรียนทุกวันจะเพิ่มให้สิบคะแนน
นอกจากนั้นแล้วเรายังสนับสนุนให้คุณครูทุกคนสวมหมวกนิรภัยเวลาขับขี่รถจักรยานยนต์เพื่อให้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน มีการประกวดหนังสั้น ความยาวไม่เกิน เจ็ด นาทีผ่านเพจของกิจการนักเรียน โรงเรียนคำตากล้าราชประชาสงเคราะห์ส่งเสริมให้นักเรียนมีใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสอง คน โดยได้ประสานงานกับสำนักงานขนส่งจังหวัดสกลนคร สาขาอำเภอพังโคน เพื่อจัดอบรมและสอบใบขับขี่ให้กับนักเรียน
ภัยของตัวเราเองจำเป็นต้องสวมใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งที่ขับรถจักรยานยนต์นะคะ
นอกจากนั้นแล้วโรงเรียนของเรายังมีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุทางถนนของนักเรียนและครูบุคลากรทางการศึกษาเป็นรายปี ผลการดำเนินงานพบว่าในปีนี้มีจำนวนนักเรียนที่สวมหมวกนิรภัยเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากนโยบายของโรงเรียนที่กำหนดว่านักเรียนที่ขับรถจักรยานยนต์และสวมหมวกนิรภัยมาโรงเรียน จะได้สิทธิ์ออกจากประตูก่อนคนที่ไม่สวมในเวลาตอนเย็นขณะกลับบ้าน มีสถิติจำนวนนักเรียนที่ประสบอุบัติเหตุลดลงจากปีที่ผ่านๆมา แต่กระนั้นปัญหาและอุปสรรคก็ยังคงมีอยู่ ยังมีนักเรียนจำนวนมากที่ยังไม่ยอมสวมหมวกนิรภัยในการขับขี่รถจักรยานยนต์มาโรงเรียน นักเรียนยังไม่ตระหนักไม่เห็นความสำคัญของการเข้ารับการอบรม ทางโรงเรียนของเราเองก็มีเวลาจำกัด เพราะต้องดำเนินการเรียนการสอนไปด้วย จึงได้ฝากให้คุณครูทุกคนบูรณาการเข้ากับบทเรียน และให้คุณครูที่ปรึกษาคอยย้ำเตือนเรื่องความปลอดภัยอีกครั้งหนึ่ง โรงเรียนคำตากล้าราชประชาสงเคราะห์เห็นว่า เราจำเป็นต้องมีการบูรณาการปรับปรุงหลักสูตรกิจกรรม เพื่อให้เหมาะสม เพื่อลดจำนวนการเกิดอุบัติเหตุให้ได้มากที่สุด สร้างความตระหนักให้กับเยาวชน ให้เห็นถึงภัยอันตรายบนท้องถนน และการรักษาสวัสดิภาพ ความปลอดภัยของตนเองให้มากขึ้น
ฝากไปยังกะเทยทุกนางด้วยนะคะ
ให้ใส่หมวกกันน็อกด้วย เพราะกะเทยก็เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง
เพราะกะเทยก็ตายเป็นเหมือนกันนะคะ